ไปคาเฟ่บรรยากาศดีย่านอารีย์กันที่ Clay Bangkok ร้านที่อยู่ในซอยพหลโยธิน สอง เดินจาก บี ที เอส อารีย์ สิบ นาทีถึงเลย อันนี้คืออาหารที่เราสั่งมาวันนี้ เริ่มที่ House Potato Fries มีความฟูๆกรอบนอกนุ่มในไม่มันเกิน ต่อที่ Cold Pasta เส้นนุ่ม ตัวซุปมีความหวาน ตัวหอยเชลล์นุ่มมาก ไม่คาวเลย Burrata Salad ผักกรอบหอมชีสนุ่มละมุนสดชื่นมาก เรียบง่ายแต่อร่อยมาก สุดท้าย Beef Cheek Truffle Risotto เนื้อนุ่มมาก รีซอตโต้นุ่มๆกรึบๆหอมทรัฟเฟิลรสชาติกลมกล่อมไม่เลี่ยนเลย กินคาวก็ต้องกินหวาน เมนูนี้ชื่อว่า Love Mess เป็นมูส white choc บิสกิตพิสตาชิโอ เจลลี่สตรอเบอรี่ และไอติมรสราสเบอร์รี่ เนื้อมูสมีความละมุน หวานกำลังดี ไอติมเปรี้ยวสดชื่นตัดรสมาก ที่สำคัญตัวบิสกิตพิสตาชิโอคือดีมาก หอมมันกินด้วยกันอร่อยสุดๆ มาที่บรรยากาศร้าน ร้านเป็นเหมือนบ้านหนึ่งหลัง มีสองชั้น ตกแต่งน่ารัก อบอุ่นอบอุ่น วันที่เราไปร้านตกแต่งมีความเป็นดอกไม้มุกๆ ด้านนอกร้านร่มรื่น มีมุมให้ถ่ายรูปหลายจุด เราได้รูปมาประมาณนี้เลย ร้านมีความเป็นสวนสวนๆแสงสวยอยู่นะ ถ้าใครจะไปแนะนำให้จองนะ จะได้นั่งตรงเรือนกระจก น่าจะถ่ายรูปสวยมาก ใครชอบคาเฟ่บรรยากาศดีๆ อาหารอร่อยๆ แนะนำเลย Clay Bangkok ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม ปิดทุกวันอังคารป้ายยามากๆ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดคลิปป้ายยาคาเฟ่คลิปต่อไป ไปละ บ๊ายบาย